สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับรายการ SZ-SAKA นะครับผม ก็วันนี้เราอยู่กับ GAME Roblox ใน map อ่า Rainbow Friends นะครับ ก็เป็น map ที่คล้ายๆ Poppy Playtime นะครับ เหมือนได้อ่าแรงบันดาลใจมาจาก Poppy Playtime นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวรถบัสเต็มนะครับ ไม่รู้ว่าเข้าทันไหมนะครับ ตอนนี้ สิบห้า คนแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าจะต้องมีเกินคนเกินมาคนไปเที่ยวในสนาม อะไรคือไปเที่ยวในสนาม เริ่ม GAME แล้วนะครับ โอ้ เสียง GAME ดังมากครับ โลกแปลก อะไรคือโลกแปลก แล้วก็เป็นทางลงไป What the fuck เอาเอาเอาอะไร อะไรกัน เอาเอาเอาเราลงไปนอนอะฮึยินดีต้อนรับ ฉันต้องการให้พวกคุณช่วย อ่า ช่วยอะไรครับ อ้าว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 บล็อกของฉันตกลงมา ทั้งหมดที่คุณต้องทำคือหามันมาวางกับที่เดิม ขอให้โชคดี อ่ะฮะ นั่นคือภารกิจของเราในวันนี้ ผมไม่รู้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย map ไม่โหลดแล้วไม่เห็นตัว map ไม่โหลด ผมไม่เห็นตัวมัน ไม่นะ ไม่ ผมขอหลบก่อน อย่าเพิ่งเข้าไปนะเพื่อน มันยืนอยู่นะ โอ้บายนะ เพื่อนเอ้ย เปิดประตู ระวังครับระวัง มันอันตรายและแถม map ไม่โหลดแบบนี้ เป็นอะไรที่อันตรายมาก โอเค ผมจะ โอ้ย มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ ทำไมหน้ามันดูตลกกว่าตัวโปรไฟล์วะ แล้ว แล้วทุกคนคือเป็นกล่องกันหมด <laughs> อาจจะอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า ไม่มั่นใจ ไม่รู้นะครับอ่ะอยู่นู่นครับ มันไฮไลท์มาให้เราเห็นละ อุ้ยอุ้ยตกใจ โอ้โอ้โอ้เด็กกระโปก โอเคเราได้แล้วครับ ไปแล้ว ชนะ ผ่านไปคืนแรก ขอบคุณ หวังว่า อ่าอ่านไม่ทัน <laughs> เอ๊ะ สีเขียว ขายาวๆ ตัวนี้มันคือตัวอะไร โอเคครับ ก็เขาน่าจะให้เรามาพัก Next Night In นะครับ เสียงอะไรวะ ใครมาเป่าอะไรอยู่แถวนี้ ฟังดูเหมือนกรีนจะตื่นแล้ว ฉันคิดว่าเขารู้ว่าคุณอยู่ในนั้น ไม่ต้องเป็นห่วงเขานะ เขาตาบอด เขาจับคุณได้อย่างไร ถ้าเขาไม่เห็นคุณ อืม กรีนนะครับ กรีนมันตาบอดเลย แสดงว่ามัน มันจะไม่เห็นเรา แต่แสดงว่าสัมผัสทางเสียงจะดี ซึ่งจะผิดกับตัวสีฟ้านะครับ เฮ้ย มันมา มา มา อย่า ผมไม่เข้าใจบอร์ดเกมนี้เลยวะ <laughs> ที่มันอาจจะเดินกลับมาก็ได้นะ เปิดประตูไปแล้วมันเดินสวนออกมาอะไรเงี้ย แตกเลยนะ อุ้ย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  แย่ละ แย่ละ ตัวนี้ ตัวนี้เล่นยากครับ ทำไมต้องมาเจอมันวะ มันมองไม่เห็นเราครับตัวนี้ แต่มันใช้สัมผัสทางเสียง ตัวนี้ เอ่อ คืออะไรอ่ะ Orange Hit out อะไรคือ Orange ตัวอะไรคือตัว Orange ไม่รู้นะครับ เราไปหา หาอาหารกันต่อ ซึ่งเราจะต้องเอาไปวาง กรีนมันมาทางนี้ไหม ไม่รู้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา เราขาดถุงอาหารอีกไม่กี่ถุงนะครับ แต่ว่าไอ้คำว่าอีกไม่กี่ถุง โอ้ อยู่นี่หมดเลย สี่ถุง แสดงว่าขาดอีกถุงนึงนะครับ โอเค เราจะต้องเป็นเดอะแบกให้ได้ครับ อยู่นี่กันหมดเลยนะครับ อยู่กับเราหมดเลย ผมจะค่อยๆคลานไปครับ เพื่อความปลอดภัย เสียงมา เสียงกรีนมา เสียงกรีนมา ใส่ ใส่ไม่ได้ let's go let's go let's go เข้าตู้ เข้าตู้แล้ว กูเข้าตู้แล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ มันไปแล้วครับ มันไปแล้ว เค กลับมาเหรอ เค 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 ออกไปหาครับ ไปหาต่อ ไม่มีใครเขาช่วยเราหาเลยหรืออย่างไร เหลืออีกสองถุงเองนะ ช่วยกันหาหน่อย มันพากันเป็นกล่องกันนะครับห้องนี้ <laughs> มัน มันไม่ช่วยกันเลย เนี่ยมันไม่ช่วยกันอ่ะ มันมันหลบกันเป็นกล่องเพื่ออะไร ผมมาดูในห้องน้ำก่อน ไม่มีครับ <laughs> มามามา แสดงว่ากรีนอยู่หน้าห้องครับ แสดงว่ากรีนอยู่หน้าห้อง ออกไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวว่ากรีนอยู่หน้าห้อง อ่ะผมเห็นถุงแล้ว ถุงอยู่นู่นนะครับ อยู่นู่นถุงนึง แล้วก็น่าจะอยู่ที่คนถุงนึงครับ เพราะว่าไม่เห็นอีกถุงนึง โอ้แต่อยู่ไกลมากเลยอะโอ้ไม่ไม่ไม่อยู่ใต้ดิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย มันมา มันมา มันอยู่หน้าห้องออกไปไม่ได้ โอ้ย เตะขวดน้ำเฉย Let's go Let's go อย่าไปสนใจมันครับ รีบครับ เพื่อนไม่ช่วยกันหา เราต้องแบก Hello ยังยังยังลงไปห้องล่างครับ อ่า ผมว่าเราต้องอยู่ชั้นใต้ดิน โอเค อยู่นี่ถุงหนึ่งครับ แล้วก็อยู่นู่นอีกถุงหนึ่ง โอเค เพื่อนไม่หาเราหาเองครับ แล้วเราก็ไม่ต้องไปกลัวมันละ มันวิ่งไปเร็ว มาครับ อยู่ตรงนี้ครับ เราต้องขึ้นไปข้างบนก่อน เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปบนเนี้ยก่อน โอเค ใส่ไป เฮ้ย แย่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  ตัวนี้แย่ แย่ครับ ตัวนี้มันจะคำคำหาเรา มือมันยาวครับ ตัวนี้ มันจะพยายามลูบๆคำตามกำแพงครับ เพื่อนไม่หาเราหาเองครับ ได้แล้วครับ ถุงสุดท้าย ไปกันดีกว่า จะได้ผ่านค่ำคืนนี้ไปสักที เอาอาหารมาเติมแล้ว เติม เย้ ครบครับ ได้ตังค์มา เจ็ดสิบห้าบาท ใครมาเปิดขนมวะ ใครวะ ใครเปิดขนม คืนนี้เมื่อคืน หลังจากที่คุณแก้ไขเครื่องจักรของฉัน แสดงว่าคุณเห็นว่ามันทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่จริงๆ บางทีผมก็ไม่เข้าใจว่า Google Translate มันแปลอะไรของมัน ทำไมช่องระบายอากาศถึงเริ่มรั่ว กูจะรู้ไหมเนี่ย ฮะ จะรู้ไหม แล้วเหลือกันอยู่สองคน จะไปเล่น ว่าแล้ว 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 เดินไปไม่ใช่ว่าจะไม่เดินกลับนะฮะ โอเค ทางที่ดีคือเรารีบไปกันครับ ผมจะสำรวจห้องใต้ดินให้ไว โอ๊ย ตัวนี้มัน คือแบบ เดินบนทางเดินว่างั้นเถอะ โอเค เข้าใจ เอาเพื่อนตาย อะจบแหละ อะจบแล้ว เหลือคนเดียว ไปพยพยายามฟังเสียงครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจระเข้มา ลบลบ ดูเหมือนว่ามีใครบางคนลืมที่จะกินส้ม หืม เสียงมาแล้วครับ เสียงจระเข้มาแล้ว โอเค let's go เฮ้ย นี่ไง ครบแล้ว ไป เดินทางกลับ เดินทางกลับ เอาไปใส่ เราก็จะชนะ จบค่ำคืนนี้ yes ในที่สุด เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น อ่า ชิบหายแล้วไฟดับ อะไร เครื่องมันโอเคไหม มันไม่เกินไปที่จะเห็น อ่า เหลือเราคนเดียวครับ <laughs> เหลือเราคนเดียว มาสิบสองเหลือหนึ่ง ว้าว ทำไมเพื่อนฉลาดอย่างนี้เนี่ย โอ้ไม่นะ ทิ้งเราอยู่คนเดียว กับตัวอะไรก็ไม่รู้อีกสามสี่ตัว My God ดูเหมือนคุณจะต้องการจะเปิดเครื่องมันอีกครั้ง หาทางที่จะเปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง ใครจะรู้บางทีฉันอาจจะปล่อยให้คุณไปทั้งหมดออก ให้คุณทั้งหมดออกไปจากที่นี่ คุณต้องการมัน อ๋อ ไฟฉายนะฮะ คือไฟดับ แล้วก็ให้หาแบตเตอรี่ทั้งเก้าอัน <laughs> โอเค ผมว่ากลางคืนมันเล่นยากครับ ผมขอเก็บใกล้ๆก่อน ผมจะสำรวจไปทีละทาง ผมจะไปขวาก่อน รู้สึกว่าไอ้ตัวอยู่ในท่อมัน แย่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 โอเค มันลงมา มันลงมา โอ้โห โอ้โห ไปครับ ไปกันดีกว่าครับ นะจังหวะนี้เราต้องรีบหาให้เจอ อันนี้โอ้ยห้อง ห้องไอ้จระเข้นี่หว่า ผมจะไม่เข้าครับ ผมจะไม่เข้าห้องมัน ผมรู้ว่าห้องมันเป็นยังไง โอ้ยมันมา เกือบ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 ไปแล้ว เกือบไปแล้ว ไปบังเส้นทางมันพอดีครับเมื่อกี้ เดี๋ยวมันจะวิ่งวนกลับมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งต้องรอมันหายไปก่อน เข้าห้องขวาไปแล้วครับ โอเคครับ จังหวะนี้ <laughs> ผมขออนุญาตยังไม่ออกไปนะครับ เพราะมันค่อนข้างอันตราย เพราะว่ากลางคืนด้วย เดี๋ยวผมขอใส่ก่อน โอเค ใส่ฟิวไปครับ ใส่แบตเตอรี่ อ่ะ อีกสองก้อนครับ อีกสองก้อนเจอสองก้อนเลยนะครับ คานคานเอาก่อนนะครับ รู้ระยะ รู้ที่แล้ว เราก็ต้องคานไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปหาข้างบน ผมคิดว่าอีกสี่ก้อนน่าจะอยู่ข้างบน เอ้ย อีกห้าก้อนน่าจะอยู่ข้างบนครับ แล้วก็อยู่ห้องนี้ ห้องนี้มีไหม ห้องนี้ อ่ะ ห้องนี้มีครับ เฮ้ย หาง่ายนะเนี่ย มีตัวมา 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 <laughs> มันเห็นเราแล้วนะ เมื่อกี้ นั่นว่าแล้วมันเข้ามาแล้ว หาเราไม่เห็น ขนาดเราเปิดไฟส่องหน้ามาขนาดนี้นะ ยังหาเราไม่เห็นเลย นั่นไง นั่นเหรอ อีกก้อนหนึ่งไม่รู้อยู่ไหนครับ <laughs> ผมหา ผมหาถ่านอีกก้อนหนึ่งไม่เจอ โอ้ อยู่ห้องนี้ผมยังไม่ได้เดินมาสักทีนี่หว่า โอเค ก่อนสุดท้าย คุมเลยครับ อีกนิดเดียว ได้มาแล้วครับ ผมสามารถวิ่งแบบ เอาไปใส่ได้เลยนะ เอาจริงๆอะ มาเลย มากิน เฮ้ อ่า ผ่าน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  สตาร์ทเครื่องสำรองไฟได้แล้วครับ ไฟกลับมาติดอีกครั้ง ดูเหมือนว่าเรากลับมาอยู่ในธุรกิจ อะไรคือธุรกิจ มันแปลอะไรครับผม ขอบคุณที่เปลี่ยนพลังงานให้กลับมา โอเค มันผมยังไม่รู้เลยคนพูดกับผมคือใคร เป็นรางวัลฉันจะปล่อยให้คุณทุกคนออกไป ล่ะ เชื่อได้ไหมเนี่ย จับพวกกูมาทำไมก่อน แต่ก่อนอื่นผมกำลัง อะไรวะ อะไร กำลังว่างปาร์ตี้ คว้าง อะไรคือคว้าง ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณทั้งหมด แลกตั๋วปาร์ตี้ของผม หึ After the party หลังจากปาร์ตี้ของฉันจะปล่อยให้พวกเธอทั้งหมด ออกไป อ๋อ ใช้สัญญา โอเค มันไม่ทั้งหมดหรอก สิบสองคนมันเหลือกูคนเดียวเนี่ย มันจะเอาอะไรมาทั้งหมด อันดับแรกแลกตั๋วก่อน โอเค มันให้เราแลกตั๋วนะครับ เพื่อที่จะ เข้าร่วมปาร์ตี้ ไม่รู้ว่าเชื่อได้หรือไม่เชื่อไม่ได้ ไม่มั่นใจ แต่ก็ อ่ะ มัน มัน ถ้ามันบอกว่ามันจะปล่อยเรา มันก็น่าจะปล่อยเรานั่นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคือใคร ฉันดีใจจริงๆที่คุณทำได้ อ่ะฮะ เตรียมพร้อมสำหรับเค้กแสนอร่อย หืม เมื่อทุกคนไปได้เค้กชิ้นหนึ่ง คุณจะต้องเปิดทางออก ขอให้สนุก ไม่สนุก <laughs> ไม่สนุก Don't pop the balloon แบบ ห้ามทำให้บอลลูนแตกอะ ทำไงอะ <laughs> ทำไงล่ะ ทำไงล่ะ เพื่อนสายรุ้ง คือห้ามให้บอลลูนแตก ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย โอ้ คือถ้าบอลลูนแตกมันจะรู้เลย ใช่ไหม ผมอ้อมเอาดีกว่าครับทุกคน อ้อมให้ไกลที่สุดครับ โอเค ได้ครับ ได้ได้ เอาเค้กเหรอ ไหนอะเค้ก เฮ้ย บอลลูน ยา เฮ้ย ประตู ประตูเปิด ประตู เปิดประตู ดันออก ดันไม้ออก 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 ดันไม้ ดัน ดัน ดันออก วิ่ง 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้ายดี ขวา ไปขวาแล้วกัน เอ้ย เออ มันนึกว่าตัน นึกว่าตัน ไปต่อ ไปต่อ โอ้ มันเร็ว มันเร็วครับ มันเร็ว มันเร็ว วิ่งครับ วิ่ง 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 เฮ้ย ทำไมผมไม่คุ้นทาง ไม่ใช่ทางนี้ แต่มันมาแล้วข้างหลังผม ไปแล้ว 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 ทางไหน ทางไหนก่อน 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 กูต้องไปทางไหนก่อน เอาทำไมทางตันหมดเลย เดี๋ยว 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 ขวาล่ะ ขวา ขวา ขวาไม่รู้ ปีนออกเลยได้ไหม เออ ทับคอไปดิ เออ ทับคอไปดิมึง เออ โดน เปิด เปิดให้กูไป จบไปแล้ว You Survival โอ้จบแล้ว Rainbow Friends เอาละครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอ่า Roblox Map Rainbow Friends นะครับ ก็เป็น map ที่สนุกใช้ได้นะครับเป็น map แนวสยองขวัญนิดนึงนะครับ ก็แต่มันก็ไม่ได้สยองขวัญมาก มันมันตัวละครมันน่ารักนะครับ มันไม่ได้น่ากลัว แต่ว่ามันก็อาจจะมี jump scare บ้าง ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจพอเป็นกำลังใจให้นะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะ โอเค โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอะไรนี่อะไร เป็ด เป็ด ผมเจอเป็ด โอเคครับทุกคนลาลาขอขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันครับผม บ๊ายบาย